อุ้ยห่างกันกินีนลายท่านผู้ชมลายทีดอีลี่นี่แหละสบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อมือน,นี้น้องเมย์พาท่านผู้ชมมาเลาะตลาดหลักสิบสี <Yeah. S 2> ่ก็คือตลาดหลักสิบสี่ในยู่ในภาคใต้ของประเทศเราเลยท่านผู้ชมตลาดดังเลยเนาะสัตว์ปลาย,ยังมีมากมยายยังมีเครื่องดุ้งข้องโซ่ทุกอย่างมีเมื่อท่านผู้ชมปากก่าก็ไล่แล้วก็มือน,นี้ขึ้นจะมาเลาะตลาดนะท่านผู้ชมมาเลาะเบิ้งเนาะว่ามือแลรงเซ็ตยังกินเดี๋ยวน้องเมย์ก็ชิลเลาะเบิ้งไปท่านผู้ชมน้องเมย์ข อันคืนออกแล้วอนะน้องเมย์ก็จะซื้อแล้วก็เอาไปเฮ็ดกินมือแรงนะท่านผู้ชมเนาะไปเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยท่านผู้ชมตกแรงมากคนก็นมาออกตลาดหลายคนก็นมาคายหลายท่านผู้ชมอ่าน้องเมย์จะพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิเ่งเด้อบัดนี้เดอ้อตอนนี้ก็เป็นเวลา4:00นปลายท่านผู้ชม4:00นปลายตอนแรงนี่แหละนี่มากมายกันหลายยังก็มีมีอยากกินน้ำแข็งตอนนี้น้องเมย์จะมากินน้ำเป๊บสี่ ปบบซีทงเขาได้หกพันบอสเอาอันหนึ่งเมลค้าวก็จะมีล่ายนำเลยแบบซีโกโก้ชานมชาเขียวทัวดำมะพร้าวน้ำส้มน้ำแดงน้ำเขียวมีหมดเลยกินน้ำแบบซีเย็นๆสดชื่นก่อนไปอย่างทนผู้สมมือนิกาไปมดมือเลยฮอนขนาดอ สดซึนขนาดเกิดกจะคายทุเรียนกันสยงซีทับพุสมโออ,องเฟลมค,อคือเคอเนอ,อเาน,อนอาะน,นี่กลวยทอดยังมีเนาะอ้าโปรโมทฮานแน่ i. ขายยูใส่นี่ขายยูอิเล็ประจำเนี่นี่ตลาดแรงักสิบสี่ประจำม่ตรลักสิบสีเลยเนาะนี่โดยอันนี้ก็จะเออมาตราดแรงบ่ตลาดแรงรักสิบสี่แรงลักสิบสีเนาะปลาเสืตร์ป่าเนาะโดยเหงเมันมเด้อโดยสบายดีเด้อสบายดีมเงาะเหล่าได้เนาะโดยมเงะเหล่าท่านผู้ชมข้อเบิรงเลยเด้อ ม็นจุ่มยังกันดีครับผู้ส่งโอ้ไาทุแคลย์ยาทุกแคลยน้ำยาล้างจานเข้ามากัจะเจอกรมูรมผู้สงต่าะหลักสิบสีนี่น้องมายักบอกว่า อาห้ารการกิน,นีนไล่ท่านผู้ชมไล่ให้ไล่วา,าน,นี่แหละจบโทัว่วถ้าว่าให้ซื้อมอนี้บทั่วเลยครับผู้ชมตลาดแรงตลาดสดเนาะเราจะเป็นผักเป็นสัตว์ประเภทเส้นประเภทน้ำประเภทตน้นโอ้ยมีหมดเลยเป็ดไก,ก่ก็เมีในอเมริกาถ้อว่าพาท่านผู้ชมมาทัวร์มาเลาะเบิ้งเนาะว่า ตลัตมือนี้เปจังได้ปัจจุบันนี้เป็นจังได้แล้วเนาะจะอัปเดตไปเรื่อยๆท่าผู้ชมน้องแม่รู้สึกว่าคนมา่ายเครื่องไร้ออลี่เดร์นี่โอ้่วงหนึ่งนตตลาดกับมิดไปวงที่ว่ามีวิกฤตเข้ามานะที่ว่าผู้คุณอกมาไา่เครื่องบได้คนกระอกมาซื้อกินบนนนไ,ได้ห้างเงินห้าคำกระยากแน่้านเหมืองมาเริ่มมาเป็นปกติได้ท่าผู้ชม อ้ยเห็นยังเดี๋ยวน้อเห็นอด้ยังนี่ท่ำผู้สมปักระญ่ใบปักระญ่นยยเนาะน,นี่แล้วก็จะห้อมปิ่งเอ็นเนอ้อปิ่งเอ็นก็ห้อมห้อมห้อมยั่วเลยฟองนี้ก็จะไข่ประเภทเครื่องทะเลท่ำผู้สม หอยแข่งกมะมีกุงกะมีปลาหมึกกะมีติ่นไกฮันดอกลูกซีนกะมีนอ้องแบบปีนกะมีแบบดิบกะมีน้องเมย์จะพยายามจับโทรศัพท์ให้นิ่งที่สุดน้องทผู้สมเนาะพอน้องเม์ถทายโดยโทรศัพท์ยามมันสันกระตุกแหยงยาทำผู้สมเจ็บหัววินหัว ทับุสมว่าจับซาซาบินซาซาน้องเม่เนี่น้องเมย์ก็เห็นทุกคอมเมนต์เดอ้อไี่ามทับุสมว่าซาซาแน่วินหัวสาวคลายนอสบายดีสาวคลายนอก็อกมีทับุสมเงินเฮียนี่ดิเห็ดน,น,นั้นเห็ดนี้ กม,มีได้ลายสุดเลยแหละท่านผู้ชมเรื่องหอมยางนี่มีลไลยเนาะแม่เนาะอาหารการกินไลยเนาะไลยน,ลยนี่หอมนี้หอมกลางหอมสุดๆทางในคุณกามีท่านผู้ชมไลายอีลี่นี่แหละโอู้ขนมเมเปาท่านผู้ชมยางถั่วเบิ่งเมิร์ดนี่ไล่สมงเตอร์ด้น,นี่คลิปนี่มันจะเหี่ยวขนาดขน้ะนะนองเมย์ต้องได้ยาวซตาร์จังสีไปเนาะยางไหวเบาได้สดสับจากกระตุกเดิมไอโซนี่ก็จะคาย มีดพลาอย่างต่างๆเครื่องใส่เครื่องส่วนแอบเขายัางกะมีเด้อส่วนของกินสุกกะมีใของกลินสุกกะไรอย่างนีง่ทรงทรงยีนทรงอย่างจังสิคือวางลงจยางซีงมิราคาทึกการทำผู้สมนี่คืออย่าิเนื่อยใจเอาทึกๆเลยโอ้เดี๋ยนี้ฮันคัมเดี๋ยวว่าตอนนั้นมาคือวเบอร์เฮนนอเดี๋ยวนี่มีเลยฮันเครื่องประดับกะมี ยังประดับกระมีเนาะท่านผู้ชมอยู่นี่นี่สัตว์ปลาจะไล่ท่านผู้ชมเดินแต่ว่าบางฮานกระทายได้บางฮานกับทายบบได้เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ดิมีเฮดเล็บแบบเคลื่อนทีเดะ <c oughs> แบบเคลื่อนทีเพิ่นกะจะเอาออกมาเห็ดอยู่กับทียังสิเลยเนาะโดย คือถ่าจังซีเขาได้เลยผู้สาวจังซียเป็นสาวพันอ๋อโดยเห็ดทึงทีเลยนอแมน่นอโดยี่ซี่ยังก็มีสะดวกสบายนอตาลาดนนอนห้ยังก็มีวันนอโดยดูน้ำแป๊บสี่ทัผู้สวดแป๊บเดียวเมดเลยเหนบอก น้อยสุดจีกินแบบมดบปดเดียวจังสีน้อแต่อันนี้มดเลยเน,นี่ยว่ามืดในอากาศรู้สึกว่าฮอนไล่อาการเนนั็นีฮอนก็เวบาเลงกินแต่น้ำกินน้ำไลายลยเนี่ยเป็นการแบบเป็นโตก็มีแบบพุ่นขวัวให้จังซีก็มีทั้งพวกสมงขัวให้ก็คือลกอ,อกมึดให้แหละลกพนลกย่างอกให้มึดรบร้อยมีแต่หซื้อไปลากลับไปขวดได้ปกติเลยปรุงแต่งได้เลยนี่อันนี้โตัวยังด้เนาะหัวกบ โอ้หัวกบพอเบิงเด้อหัวกบท่านผู้ชมเคยกินบ่เนี่ยอันนี้กะเห็ดเนาะเห็ดเห็ดพวกเนาะตัวนี้เนาะเห็ดพวกค่ะผู้ชมห้องคือกันบ่ถ้าตัวได้น้องเมย์ทายไปละห้องบ่คือกันกะคอมเมนต์บอกกันเด้อเนาะบางบอนบางทีห้องบ่คือกันเนาะบางคนต่างแค่งตางเมืองหรือว่าต่างประเทศประเทศได้สินะ เอิอต่างกันกับคอมเมนต์บอกเลยทพัพผู้ชมแรกเป็นขมฮู้ได้น้องเมย์ได้น้องเมย์กับจะได้ฮู้ฮูไปเนานะทัพผู้ชมเนาะขอบใจเดอ้อเดอ้อขวัญเศร้านะคักทัพพุสุนตลาดนี้มีแต่คนหน้าตาดีเดอ้อเฮ้ยมากทัวมากเครือมากเพล็กเนี่ยก็มีเบิร์ดสิแหละเวลาเข้ามาตลาดก็จะสิแหละทัพผู้ชมเรื่องแนวกินนี่คืดหนักเลยเพราะว่าแนาวกินมันไลายล่ไล่อีลี่นี่แหละไล่เลยกับ จักสิกซื้อ,อยังจะซื้อขวดยังกินสินะเดีย๋ยวน้องเมย์สุนใจนอยสิถ้ามกว่าน้าาาอยย่งขับเป็นน้องว่าน้นองเมย์จะสิเอาสบายดีอุ้ยตัวยังนี่ตัวยังนี่อีเนี่ยวอู้อีเนี่ยวท่านผู้ชมเป็นๆอยู่เลยเนาะอีเนี่ยวอันนี้เป็นโน,นยังนี่อันนี้เด่นอนว่านบ่เออแมทแทเบ่เอ้แมทเทเบลน้องเมย์จะซื้อท่านผู้ชม เอาไปคั่วได้เลยน้อโดยค่ายเนาได้ดิเป็นอันบหรือเป็นโลอันหน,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 นึ่งเจ็ดพันกีบอ๋ออันหนึ่งีนได้ไล่ได้หนครับผู้ชมนอน,นี่ก็มีล่าสนิทน้ออันนี้ได้นอนอยังนี่คือการอะไโอ้แต่ว่าตัวนี้ปอกแล้วตัวนี้บโปอกเถือโดยขันปก๊กอันบโปกเถือนี่เขาได้ห้าพันขันปอกแล้วนี่เจ็ดพัน เลยเราจะเอาตัวปอกแล้วเดลยท่านผู้ชมไปนี่ก็ไปฝักมาฝักคั่วได้เลยอืมขึ้นออกแล้วบะเชต,ต่งกลิ่นคั่วนอน้อแม่นอเซ็บสุดเลยนอเดยอ่ะแม่ค้าเลือกให้ได้เอาตัวเซ็บๆให้เลยเอาอันนึงก็ได้ที่นอมันก็กได้เยอะจานหนึ่งนอจานใหญ่เนาะเด,ดยเอาอันนึงเอาเงินก่อนท่านผู้สูมสมองอู้หูเฉียวเพชรยังกิน คือจะกลิ่นโนวานวะต้มก่อน,ออนโดยแต่ว่ามันบริได้มันโดยมันแซ่ทำผู้สมเพราะว่าค่อยๆกินยำน้อยเลยโดยค่อยเ,ยอยอยเียมน้อยค่อยท่าเมย์ค่อยแบเ,เ,เป็นน้อยอย่างน้อยอย่างเมย์วันน้อยว่านเขาไปจื่อขึ้นใจเลยวันน้อยว่านก็เลยว่าจะกลินแหงครับผู้ชมงจะกลินแหงไอ้นี่ดิ ให้ไหมคะสิบพันกรบเพื่อนก็จะถอนมาทัผู้สมเด้อย็กซื้อซอยยูเพื่อนค่ายแนวได้จ้าค่ายแนวได้ห้าพันโดยเดี๋ยวเอาซอยเอาซอยนี่ทัผู้สมต้องเป็นรนะยะเนาะน้องเมย์เอาซอยว่าทุกคนบุได้ทัผู้สมเงินน้องเมย,ย์บุได้เลยเอากองหนึ่งซื้อซอยไหมคะมนี่ห้าพันโอ้ยใหญ่เติบเลยโดย จุม๊มนี่เด,ย,ดเนนย์ไดเตโนยังหนักแล้วนี่ยังบัได้ย่าก็ไปโซนไหนได้หนิโซนไหนแห่งอาหารไล่ทัพพุสม <c oughs> ได้ขั้วนอนแล้วเนาะกะจีขั้วและมือแดงนอนตัวนี้เอาไปให้ยังกินต้มต้มจำเจียวกะปิเนาะโดยนะคะเป็นแนะนำทางแฟนทัพพุสมจำเจียวกะปิมีสุดยอดแล้วเนาะขอบใจโอเคโอ้ไดโน,นทัพพุสมอ้าผ่าทัพพุสมยางเกาะยางถั่วโตอเอาไปย่างได้หนิ มันจะมีลายหอมลายซอยจังซีเลยทา่านผู้ชมเดน้องมิจกจะมาท้าผู้ชมยางซอยนี้ก่อน<ป>โอ้กดติดตามมาจากเดนทา่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเห็นเพิ่นว่าเคยเห็น<ป>ถ้าผูดด้ใดเคยเห่นนองมิกทักทายได้ทา่านผู้ชมบางคนก็บโกก่าทักทายเนาะบางคนกับคิดว่าเป็น ลดกดบ่อรือวาคิดว่ายิ่งซีโบแมนทำข้าวส้มกันเองสบายสบายน้องเมย์ครสบายสุดถ้าพูดในหัวจากน้องเมย์นี่จะหัวน้องเมย์นี่กันเองที่สุดเลยหนายางต่อทำขาวส้มโ่นนี้แหละจะมีแบบสัตว์ปลาลายเนาะต่ว่าบางหาประกาศเมียนปกไวบางหาประกาศปะให้เข่าทายได้เลยอีเดตัวเอียนตัวยังก็มีเหมือ ัวเอียน <No 1> <I EN> <IO> ี่เห็ดของเนี่ยคึงคึงงูเนาะม่เด็ดหอยกุบยังกมีใบ้ทายบอโดยกต่ทายได้บางอันท้าผสมบางอันประกาวาบอกให้ทายท้าผสมเดิ้ล อุย้ยกบอันนณิพนกาใส่ผักขยงเนาะง้อโดยโซนนี้กระซง่งๆจะได้ยางไวไไ้ไๆนะคุณผู้ชมจะ้ยางไว้นึงอุย้ยตัวน,นี้หอมขนาดเลยเป็นกบที่ว่าเพิ่นยางนะคะคุณผู้ชมเนาะนี่ส้มป่าเนี่ยกระมีเดอ้อนี่ไล่ยยางเลยแหละค่ะคุณผู้ชมไลยหอมไลยโซนนี่จะซี ผ่าทาพผู้สมไปทางได้เลยสบายดีดเ่ะ๋ยวไงกลายยางเออติดตามบ่เด้อยขอบใจเด้อที่ติดตามเด้อม่ะคะเราจะติดตามทัพผู้สมงตรงไหนแล้วเนีเ่ยตรงขึ้น่แล้ว่าแล้วไปเสร็ เสืดวกสบายค่ะผู้ชมห้างการกินอย่างของตะวันไล่ลแหงหนี่นไล่ตัวเจีย๋ยได้เนาะตัวเจี๋ยค่ะผู้ชมตัวเจีย๋ยตัวแลนแมงนั้นแมงนี่เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยผู้สาวนี่เออผู้เดียวกรรมไายตลอดได้นี่เออผู้สาว แม่งไม e. yeah. <laughs> ้อ่าตังซื้อให้แต่ละคนแล้ววันนี้จะได้จืดว่าพายยูส่วนได้น้อวัวได้กระต่ายเหรอว่านี่กระต่ายเลี้ยงยากบ่บ่ยากว่ะแต่แยกเลี้ยงกระต่ายแต่ว่าแยกได้ชี้ข้าวอุ้ยมีแท้ๆเอามันคือว่าส่งคือสิตายเชดายเนาะอยู่หัวเงนมีมา บดทึ่กันเลยแม่นบอกเด็กแม่ขาพวกเราบดทึ่กันเลยท่านผู้วมเราเห็นมากได้กระต่ายมันน่าหักดีจะให้มันแรงกรบๆเก็บๆผาดๆแบบน่าหากาักขนาดโดยมันหูข่วมอยู่โดยมันหูข่วมอยู่แต่สดใสมากของตีสิกัดเนาะโอ้ยตัวสิไปขั้งกระดิตุนเนาะจะให้แรงในอิสระแต่ว่าญาณมากมนมเนา,นาะโอ้ตัวเป็นศึกษาตัวนี้ก่อนเพชรล้อมหัวสะโพกกระต่ายเนาะอืมเป็ดสิ ซื้อว่าในปัญญาสะดวก,ญญกโดยทัพผสุ่มบอกวิธีเลี้ยงกระต่ายให้น้องเมย์เด้อน้องเมย์มากเลยท่านผู้ชมเด้อว่าต้องเลี้ยงจังได้จังได้คอมเมนต์บอกเลเด้อให้คมโฮน้องเมย์มเ,ยดมเดิเดดมเมนดน้องเม,งเมกา้ามากหน้าหักแหละกระต่ายนะมาตมาา้องเลี้ยงจังได้จังได้เนาะโดยถ้าว่าตัดสินใจว่าเลี้ยงกันสิมหาห้ามีตลอดอยู่ดิ เป็นสวงเป็นสวงเป็นสวงเนาะโดยตัวใหญ่ถ้าตลอดโดยกับเจดเดอร์สีขาวนะคะแทน่าหักวานอนด้านิ่มแล้วก็น,นอนโดยเขามีมากทานผู้ชมคือท่านผู้ชมหูแหละจากอาร์เมนโตเบลเทาแบกนุ่มม่อนลายโตขนาดเลยเขาองเพ็ดแบบปลอมหัวเนาะทะ่านผู้ชมเนาะจริงๆแบบ เรียงได้รสสัตว์ปลานี่ที่จริงล่ายเลยรับผู้ชมได้แจรไรมุมเลยแต่วา่าคือทาพพสุชมหูแหละบางเธอกระทายได้บางเธอกระทายบดได้อน,อดนอกก็เลยว่ะทัพผู้ชมเดี่ยวเบิ้งตัวน้เดียวเด้ออันนี้กระตันนั่นคือเก่าโอ้ยอาห้ามกันกินี่ไรทัพผู้ชมไรเท็ดลี้นี่แหละ ตวน,นอนนี่น้องเมจะคั่วใส่สั้นรอนทำผู้ผสมใส่ชั้นรอนนี่จะแซบแห้แแงแซบแห้งๆเลยแหละเด็กโซนนี่ก็คือกัรนะคะจะคลายสิน้นคลายผ้าบเบียงเดะคือว่ามาบนเดี่ยวนี้มิยังก็มีครบเลยแหละทำผู้สม,อมโอ้ยิบอยู่กับทีเลยเห็ดแบบอยู่กับทีเลยตัดหยิบกับทีเลย กินสุกคงทอดยังก็มีไลยท่านผู้ชมนี่อย่างทางในอีกแต่ว่าทาั้งในนี่กระเจาะกระไข่แบบพวกน้ำปูน้ำปลาเกือบเป็นหนวยย่างหันเดยท่านผู้ชมแล้วก็มีซีนทางในนะซีนหมูซีนหัวซีนขวาย่างไปสินะแต่ว่ายุนอกที่จะเป็นตะละแบบเป็นผักเป็นย่างเอ้ยสินะนี่ด้ กับผู้ได้อาห้างบ้านนี่มันเห็นคลิปนี้นี่มันคือฮอตบ้านเลยแหละมันบอกทำผู้ชมคือฮอตบ้านอยากมาเลาะเลยเลยมันบอกอ๋อโดยก็เลยมาดูงานดำโดยก็โอ้เอาเอาโดยเอาไปให้ยังกินแม่เห็ดยาก็ได้เห็ดยาโอ้เห็ดยาเนี่ยเป็นเป็นไข่มันเป็นยังก็กินได้เป็นไข่มันย่างกินได้ โอ้ oh, น้องเมย์ขืดละะไม่ค้าแนวได้เถื่อี่พหท่านถื่อนึ่งสิบห้าพันถ้วยน้อยนี่บอโอ้สิบห้าพัน oh, กะน้องเมย์โบฮูเรื่องตัวนี้ทั้งผู้ชมสิบห้าพันสำหรับน้องเมย์น้องเมย์ว่ามันมันกะแพงแต่ตัวอื่นนี่เลยแม่โอ้อันนี้ตัวยังแม่เต่บาบอเป็นอยู่บอฮหันเป็นมดเป็นมดนอ้องตัวเต่า บักหุ <and> ่งนี่ก็ใหญ่แท้ใหญ่ว่าเนาะใหญ่กว่าหัว3โลใหญ่กว่าหัวลูกอีกเนาะใหญ่ให้ใหญ่ว่าอ่าเอากล้วยซะกล้วยนี่กะไว้กินตอนหิวเคลดหุ่นทาผมตรงนี้นะเอากล้วยซอยแม่เด้องาลูกับบ่ฮู้สิไปเฮ็ดยังกินแม่เฮ็ดยาทาผ้ฮู้เรื่องนี้ก็บอกน้องแม่เด้อกล้วย่ได้แม่ไเไร ทานแม่พอมีแต่อันใหญ่ๆกะบักปีกบักใหญ่มักเคอกับบักใหญ่กล้วยไขว้วิเขาได้แม่เจ็ดพันโดยเอาวีหนึ่งเนอะโดยเอาซอยเอาไปไหนเอาวีหนึ่งเอาอันนี้กล้วยยังนี่กล้วยไข่บอลนี่กล้วยทันนี่ออกมันใหญ่โอ้โดยแม่เลือกเลยเอาตัวแซ่บแม่ลูกเนี่ยลูกบุบุบงูปันได้เอาตัวนี้เนาะ ด้ตัวนี้แม่เอ,เอาตัวหนึ่งโดยโดย้วยซีอันใบกินตอนหิ้วเข้าเน่ยัดลุตหุนกินกล้วยเอาเนาะวันนี้แม่ค้าเขาได้เตาหันตัวน้อยแซนหญ่าตัวใหญ่แซนห้าตัวน้อยแนซนห้าเอาโว่ไรกก็จะซื้อไปกินหรือซื้อไปปล่อยแม่ซื้อไปปล่อยอ๋อซื้อไปปล่อยทัพผู้ชม โดยได้แล้วแม่ขอบใจจะนั่งได้แกงนะใหม่บ่เอายานั่งคัตตี้โดยได้แล้วแม่บ่ลูกบ่ได้แกงลูกบ่ได้แกงลูกไปขั้วโดยโดยขอบใจคือกันนี่เดี๋อันนี้ตู่ยังเนยเนาะตู่ยังเนยทำผู้สมโดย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  เอาบาอกเอาเอากล้วยซอยแล้วแม่โดยมันอันนี้ตัย่างไหมคะตุกตากระตายเกีาตงกตายุกตาตกตาตกาตากระตายุกตากตาต กระต่ายทาับทสมมาครบรก็บเลยว่าค่ามานันเออเพื่ก็เลยว่าเอามาไข่ตอนนีกะเม่อททผู้สมเต็มมือแล้วเบองน์นิกะชื่อโทรศัพท์เบอร์นิกะชื่อเครื่องนะทับทสมเนาะเพราะว่าได้เมนูเรียบร้อยแล้วน้องเมย์เห็นน้องว่าน้องเมย์ก็ดีใจไร้ บริการมาคนโดนล่ะนอว่าน,นี่นะเอาไปคั่วเส้นเลอนสใส่ไข่นี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยหรือว่าซินมูนะคะผู้ชมเนาะสุดยอดเลยแหละตัวตน,นี้นะก็ประมาณนี้เด้อท่านผู้ชมเด้ลอละตลาดทิจริงเนี่ยหาก,กันกินนี่มไรแห้งนะท่านผู้ชมผู้ใดขืดบ่ออกว่าจะก,กินย่างซีมันมันละตลาดจังสิแหละพอมาฮอดปุ๊บละมันขืดอ,ออกเลยแหละเพราะว่าอันได้กันยกซื้อท่านผู้ชมเอ้ยมันก็นได้นอว่านได้กล้วยไว้ไกินลดหุ่นเนาะท่าผู้ชมเนาะ โอยอยบ่กินกล้วยจยอยบอยท่านผู้ชมเพราะว่าจยกกินแบบแทนเข้านะเวลาหี่เราเข้าเราให้เราเบาเรื่องหลุดหูแล้วกายมาแต่ขนมแบบน้องมีมักท่านผู้ชมอดอดอดเพราะว่าตอนนี้น้องมีกำลังจัากยังสังใจตัวเองจยกจอยยากหลุดหุนท่านผู้ชมยากหลุดหุนเนาะก็เลยว่าลิเกเลียงขนมนี่แหละท่านผู้ชมคือหูน้องมีมักกินขนมที่สุดเลยอันนี้ก็โสนป๋าป๋าลายแหงเนาะสบายดี ไปดีเดอ้ดอโดยอันนี้กับโซนป่านะผู้ชมในอันนี้กับผู้เศร้าค่ายปลาโอ้ตลาดนี้มีแต่คุณหน้าตาดีนผู้ชมเด้ออันนี้โซนป่าโซนห้อยป่ากระไลห้อยกระไลนผู้ชมเด้อเห็ดนิกกระไลป่าห้อยเหย็ดไลยเลยไม่ค่ะผนยิ้มเยี่ยมแจ่มใสเบิร์กปาร์นดีนผู้ชมโซนป่าก็จะอยู่โซนนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ก,กับห้อเป็นตน,นตชง่กชงกบเวาเรื่องดุดหุ่นละกัน <c oughs> คือน้องเมย์ว่าแหละว่ายักจอยเราก็เลยพยายามออกจากขนมให้มันได้น,น,ดนี่คนตาประเทศก็เจ้ากำมาเละตลาาทำทผู้สมเบิงในคนตาประเทศได้หันเ <c oughs> มือนี้น้องเมย์มีเงินน้อยเนาะคือเงินมาน้อยแดออัลต้าดพอไปเห็ดกินมือแรงมือหน้าน้องเมย์จะมาซื้อมาเบิงว่าได้ตัวย่างตัวเตาหรือว่าตัวกระต่ายตัวย่างอะไรจะซื้อไปปล่อยทำ แบว่าจะซื้อไปปล่อยเนาะไปปล่อยละกะันเดี๋ยวจิมาท้ายทนผู้สมเบิ่งว่ามือน้องเมย์จะซื้อไปปล่อยนีนน้องเมย์จะได้สัตว์ย่างไปนะทนผู้สมเนาะน้องเมย์ห็ย่งซีกะมาจากชีวาจะได้ไละท่านผู้สมกระดิตน้นัันแหละกระดิต้นแบบเออยักเอาไปปล่อยอย่งสีนากระดิต้นแต่ว่าแต่เข้าใจอยู่ว่าก็เจ้ากับห้าเงินก็เอามาค่ายยังสีนากระสร้างสีวานะทนผู้สมเนาะอ่า ในโวนนอกเป็นโซนมากมายมากมายหลายมากยังก็มีเนะท่านผู้ชมน้องเมฆอะชิกับแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ถ้านลงนาเพิ่งก็ไปรอเอาท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวกะชิกับละเด้อตกแรงมาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะน้องเมย์ให้บอก่น้องเมยฆไทยเป็นระยะระยะเพราะว่าก็จะเปิดเพลงยานติดลิขสิทธิ์แล้วก็เลยว่าเปิด ท้ายเป็นระยะเด้อท่านผู้ชมเดอ้อวันนี้ได้เวลากระบาดเดอ้อขอบใจล่าที่เบิ่งคลิปน้องเมย์จนจบเราท่านผู้ชมเด้อขอบใจทุกกำลังใจขอบใจทุกคอมเมนต์น้องเมย์อ่านทุกคอมเมนต์เลยเด้อท่าน,มมนผู้ชมเดอ้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายท่านผู้ชมบายบายพบกันคลิปต่อไปเด้อท่านผู้ชมเดอ้อได้แนวกินแรงแล้ว